สูตรนี้จิ้มเทมปุระอร่อยมากที่สุด จัดจ้านที่สุด เป็นไงคะ ง่าย เร็ว อร่อย กะหล่ำปีเราล้างเสร็จแล้วนะคะ มือ Sirin ล้างสะอาดแล้วนะคะ กะหล่ำวันนี้สวยๆ หัวแน่นๆ Sirin จะใช้ที่ขูดตัวนี้ ซื้อมาจากอเมซอน มันจะปรับระดับได้ เห็นไหมเอ่ย ปรับระดับได้ Sirin ใช้เบอร์หนึ่ง ตัวนี้มันจะใส่ได้บางมากเลย เนี่ย Sirin อยากจะได้กะหล่ำปีบางๆ แบบที่ญี่ปุ่นเขาเอามีดซอยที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 อ่ะ แต่เราก็ไม่ได้ซอยเก่งขนาดนั้นเนาะ Sirin ก็ใช้ตัวนี้เอาละกัน ตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งเขาจะมียางตรงนี้นะคะ วาง เกยไว้ไม่ให้ลื่น พอดีกระบะอันนี้ของ Sirin มันอันใหญ่ไง ถ้าเกิดเป็นอันเล็กอ่ะมันก็จะวางได้พอดีหน้าหลังเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใสเลย อุ้ยสวยบางเฉียบ เนี่ยค่ะ จะได้บางแบบนี้เลย เดี๋ยว Sirin ใส่อันนี้ให้หมดก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกลับมาดูกันอีกที ส่วนแครอทนะคะ Sirin ก็เหมือนเดิมจะใช้ตัวขูดตัวนี้ จะได้เร็ว แครอทเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากะหล่ำปลีอันนี้ไปแช่น้ำก่อน เอาเขาไปแช่น้ำให้เขาฟูให้เขากรอบนะคะ แช่แป๊บหนึ่ง ผ่านไปสิบนาทีนะคะ กะหล่ำปีของเราตอนนี้เริ่มฟูแล้ว เห็นไหมเอ่ย ฟู กรอบ ฟูมากเลยแล้วก็กรอบมากเลยนะคะ เอากะหล่ำปีของเรามาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรามาทำซอสทำมายองเนสนะคะ มายองเนสญี่ปุ่นสำหรับหมักกะหล่ำปีกันค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรน้ำสลัดญี่ปุ่นนะคะ สูตรน้ำสลัดญี่ปุ่นอันนี้มันก็จะเหมือนกับมายองเนสนั่นแหละ แล้วเราเออใส่น้ำมันงา สูตรตัวนี้นะคะ รสชาติจัดจ้าน รสชาติจัดจ้านอร่อย เอาไว้ไปดองกับผักกะหล่ำปีนะคะ ในสูตรนี้จะมีน้ำมันน้ำมันพืชนะคะ สี่ร้อยกรัม ไข่แดง ห้าใบ น้ำมันงา สามสิบกรัม เกลือ สามช้อนชา พริกไทยสักครึ่งช้อนหรือหนึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบรสชาติเผ็ดมากเผ็ดน้อย น้ำส้มสายชู สามสิบกรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบกรัม เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่ามัสตาร์ด เป็นมัสตาร์ดฝรั่งเศสนะคะ สองช้อนชา เพื่อความรวดเร็วนะคะ เราก็จะใช้โถตัวนี้ปั่นน้ำสลัดของเรานะคะ จะได้เร็วขึ้นเนาะใส่ไข่ไก่ลงไปเลย ใส่น้ำตาล เสร็จแล้วค่ะ มายองเนสของเราเห็นไหม ได้แล้วนะคะ มายองเนสของเราข้นคลัก
เจ้มจนเจ้ม
อืม แล้วสูตรนี้ไม่คืนตัวนะคะ อันนี้เอาไปจิ้มกับอะไรก็อร่อย จิ้มของทอด จิ้มกุ้งทอด ผักทอด จิ้มเทมปุระอร่อยมากนะ สูตรนี้จิ้มเทมปุระอร่อยมากที่สุด จัดจ้านที่สุด เป็นไงคะ ง่าย เร็ว อร่อย อันนี้กะหล่ำปลีสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เพื่อนๆดู กรอบน่ากินที่สุด แล้วเดี๋ยวเราจะเอามายองเนสมาเทใส่ อ๋อ ใส่นี่หน่อยแครอท ดูสิ มายองเนสของเราข้นๆ เทยังไม่อยากจะไหลเลยข้นขนาดไหน <laughs> โอ้ยเทไม่อยากจะออก แล้วก็ค่อยๆคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าเบาๆ ทุกคนมายองเนสญี่ปุ่นตัวนี้นะ อื้อหือ กินคู่กับอะไรก็อร่อย โดยเฉพาะ โดยเฉพาะของทอด แล้วสลัดตัวนี้นะ กินกับกุ้งเทมปุระอร่อยมากเนี่ย เดี๋ยว Sirin ว่าจะเอาไปขายที่ตลาด เอาไปขายคู่กับของทอด กินคู่กับเอ่อปอเปี๊ยะเรานี่ก็เลิศ อืม น่ากิน น่ากิน เดี๋ยวเรามา หมักทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดใส่กล่องกันค่ะ Bonjour Alexis.
Un box mix.
C'est ça.
Est-ce que vous voulez wasabi?
Non.
D'accord.
Non, tu décides.
Il y a la sauce dedans.
Impeccable.
quatorze quatre-vingt-dix, s'il vous plaît. Merci. Voilà, monsieur.
Impeccable, je te remercie.
Vous voulez mettre dans ça?
Non, ça va aller quand je suis en voiture. Nickel. Je te remercie.
Merci, monsieur.
Bon courage, à bientôt.
Au revoir.
Au revoir. Bonjour.
Numéro deux, avocat. six avocats, quatre sushi, douze California. Voilà. Deux salades, six avocats, six California.
Parfait.
quinze euros, quinze euros, s'il vous plaît.
Oui. Eh ben merci beaucoup.
Merci à vous aussi.
Bonne soirée, au revoir.
Merci à vous de même. Au revoir.
Tu dis au revoir?
Je veux, maman, je
Bisous.
Au revoir.
Au revoir.
Au revoir.
Attention, ma chérie.
Attention de pas faire tomber, hein.
<laughs>
Alors là, allez, bonne soirée, au revoir.
Merci, au revoir. Une box mix et une salade.
Hop là.
Voilà, madame, il y a la sauce dedans. Est-ce que vous voulez?
Oui. Oui, je veux bien un petit peu.
Ah.
Moi, j'en...
Oh, c'est super celui-là.
<laughs>
Numéro quatre, c'est dix-sept quarante, s'il vous plaît.
Voilà.
Voilà, madame.
Merci.
Merci beaucoup, madame.
De rien. Bonne soirée. De rien.
Merci, et vous de même. Au revoir. เดี๋ยวจะกินให้ดู <laughs> Sirin เอามายำใส่คิคุแมน เอ่อ คิคุแมนเค็ม แล้วก็คิคุแมนหวาน น้ำส้มสายชู มะนาวนิดหน่อยนะคะ จะได้หอม แล้วก็น้ำมันงา อันนี้สาหร่ายที่เหลือ ของเหลือเราไม่ทิ้งเรากิน วิธีกินกินยังไง นี่นะคะ สาหร่ายตัดยังไงก็ได้ค่ะ ตามใจเลยค่ะ ใส่ปลาเลยจ้า ไหม จุกๆ ใส่ปลานะคะ ใส่ถั่ว นี่ ใส่ข้าว ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็ห่อค่ะ ห่อยังไงก็ได้ อยากห่อยังไงก็ห่อ
C'est
นี่จ้ะ แล้วก็กินเลยค่ะ
Chanter.
อื้อหือ อื้อหือ ปลาอร่อย
Il commence à regrouper
อื
อืม
J'ai déjà vu le cimetière.
ดู English ค่ะลูก s'il te plaît please
Bah, on est pas English.
just English
C'est très très bon.
อาโนให้พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วตอนนี้
Maman do Emma comme euh,
อื ม
อร่อยเนี่ยตักอันเล็กอร่อยกว่า
vidéo finie.
ไม่ finish ลูก ฟิล์มไปเรื่อยๆ ให้ให้คุณผู้ชมทางบ้านเขาดูว่าเรากินอร่อย <laughs> ดีไหมอืมทำยังไงโนเอตักก่อนลูก
Moi, non, je veux pas ta.
เดี๋ยวมันใหญ่ไปนะ
Non. Emma, maman, je fais un.
อืม
Maman t'en ai mis, après maman retourné.
อือหือ
ห่อยังไงก็ได้ลูกเพราะว่า
C'est quoi déjà?
แคลิฟอร์เนีย
Je fais un Californien, moi.
อืม
โอ๊ยอร่อย
กินอย่างนี้สนุกดี ได้ทำไปกินไป
เต็มปากเต็มปากเต็มคำ
อืม
เพราะว่า
อยากใส่ปลาขนาดไหนก็ได้
เพราะว่าได้ทำกับทุกคน
ข้าวขนาดไหนก็ได้ ใช่ ทุกคนทำเอง
ทุกคนทำได้เด็กๆก็ทำได้เห็นไหม
ใช่ เด็กๆกินอย่างเงี้ยอร่อย ดีไหมลูก
อร่อย
ดีค่ะ
ดีกับเป็นซูชิเป็นเป็นแบบม็อกโซ่เล็กๆไหม อย่างนี้ ยังไงดีกว่า
Non. อืม
โนเอชอบแบบไหนครับ
เล็ก
เอาเล็กๆ โนเอก็เอาเล็กๆสิลูก อันนี้มันใหญ่เกินไปหมาม้าบอกแล้ว อืม
ตีตีตรงตรงมากินด้วยกัน
อืมเมี่ยง
อันนี้ก็ผักในสวน
นี่สาหร่ายในทะเล หนูชอบเป็นเล็กอันเล็กๆนี้มากกว่า
อืมอืม
อืมหนูว่ากินแบบนี้สนุกกว่า เดี๋ยวคราวหน้าเราเอาแบบหลายๆอย่างอะ
อืม
มารวมกัน
ไม้หมดยังไม้อืม
แตง แตงกวาอะโวคาโดอ่ะ เอาไหมอะโวคาโดมีอะโวคาโดเหลือ อร่อยมัน
จะให้กินเอง
อืม อืม
เข้ากัน
อร่อยเลยอ่ะอันนี้กับอันนี้ แบบเดี๋ยวมาตัก
ไม่ได้ทาน
มาม่าทำเอาข้าวไหม นิดนึง นี่มาม่าทำให้ดู เนยใส่ข้าว
ไม่เอา อันนี้กัน
ไม่ไม่เอาอันนี้กับอันนี้เนี่ยเอาอันนี้นะ ซอสหน่อย โอ้โหเนี่ยน้องเอลองชิมคำเล็กๆอย่างนี้อร่อยกว่า ไหมครับ ลองชิมดูลูก
Kebab.
ข้าวละลายเลยนะเนี่ย
<laughs>
ข้าวละลายในปากเลย
กินอย่างนี้ดี โอ้คราวหน้าเราทำอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ทำซูชิละ
ข้าวยำ
ยำกันเองเนี่ยอยากจะใส่อะไรก็ใส่
ยำยำอืม
กินอย่างนี้มันดี
อืม อืม